เดี๋ยวก่อนนะผ่านมา2 ปีนี่ผอมลงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หล่อขึ้นนะ
หล่อขึ้นหล่อขึ้นหล่อขึ้น
คิดถึงมากๆเลยคิดถึงช่วงเวลาที่แบบเราถ่ายซีรีส์กันจนถึงดึกดื่นตี 4ก็ยังไม่ได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย คิดถึง moment นั้นมาก
อันนี้คือบ่นเลย
<laughs>
ขอโทษนะครับ ในหูผมได้ยินเสียงวินไม่ชัดเลยขอขึ้นหน่อยได้ไหม
ไม่ ได้ยินชัดยัง คิดถึงมากๆจริงๆคิดถึง moment ที่เรามีโอกาสได้ทำงานด้วยกันด้วย
Yeah.
ได้อยู่ด้วยกันถึงดึกได้อยู่ด้วยกันทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย คิดถึง moment นั้นคิดถึง moment นั้น
คือ 30 วันไม่เจอหน้ากันไม่เกิน2 วัน
จริงช่วงนั้นเจอหน้ากันแบบโอ้โหทุกวัน
คิดถึงหลาย ๆ อย่างในซีรีส์เรื่องนั้นเลยคิดถึงเพื่อนๆด้วยคิดถึงบรรยากาศคิดถึงช่วงเวลาของวันศุกร์ในตอนนั้น
จริง
นะ
ทุกคืนวันศุกร์เราจะต้องมานั่งหน้าจอทีวีแล้ว
อะไรนะข้างล่างพูดอะไรนะไม่ได้ยิน อ๋อเขาบอกพี่วินหล่อมาก
ขอบคุณมากครับ
ใช่ไหม บอกไม่ใช่เขาบอกไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ เอาไงดีวะเนี่ย
อย่างเมื่อกี้เป็นเพลงของเป็นเพลงประกอบที่พวกเราร้องเอง
ใช่ครับ
ในซีรีส์
ใช่
ก็ดีไม่ได้ร้องนานไม่ได้ร้องนานแล้ว
จริง แล้วก็คิดถึงแบบซีน moment ร้องด้วยกันบนเวที
Yeah. พูดถึงซีนถ้าพูดถึงซีนจริงๆในพวกเราคู่กันเนี่ยครับ
อืม
มันไม่ได้มีแค่เพลงของพวกผมอย่างเดียวที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันสมบูรณ์ถูกไหม เรายังมีเพลงจาก พี่ๆวงสครับด้วยใครอยากฟังเพลงสครับบ้างครับ มีใครอยากเจอสครับวันนี้ไหมครับ
โอ้
ไม่ได้มา ไม่ว่าง
โห shot feel เลย
พยายามแล้วแต่ไม่มาจริงแต่วันนี้เดี๋ยวผมกับวินจะร้องให้ฟังก่อน
โอเค เพลงอะไรดีอ่ะ
คือ เป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่า ส่วนตัวแล้วกันไม่รู้ว่าทุกคนชอบเหมือนกันไหมแต่ว่าเป็นเพลงที่เรา เดี๋ยวก่อนไม่ได้ฟังไงอย่าเพิ่งชอบ
ยังไม่ได้บอกชื่อเพลงเลย
เป็นเพลงที่ พอคิดถึงพวกเราคู่กันซีซั่น1ผมคิดถึงซีนนี้ตลอดเลยเป็นเพลงที่ผมแบบ ประทับใจมากที่สุด
จริง
แล้วเดี๋ยวเราจะ ยกซีนนั้นมาไว้ตรงนี้แต่เราขอดัดแปลงนิดหน่อย ขอดัดแปลงนิดหน่อยแล้วกันยังไม่บอกว่าเพลงอะไรแต่ว่าเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ
แล้วผมเชื่อเลยว่าเพลงนี้เนี่ย ถ้าทุกคนได้ฟังนะทุกคนจะคิดถึงวันวานเก่าๆแน่นอน